วันนี้จะสอนน้องๆทำกล่องที่มีลวดลายเพิ่มเติมละกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการใส่ลวดลายเข้าไปในกล่องนะครับพี่โตจะทำเป็นลายน้ำหยดลงมา หรือว่าเป็นไอศครีมละลาย อันนี้พี่โตได้ไอเดียมาจากอะไรรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยให้ดูตัวอย่างนะครับพี่โตได้ไอเดียมาจากอันนี้แก้วน้ำของพี่โตที่มันมีลวดลายอยู่แล้วอย่างนี้นะครับเห็นไหม ลักษณะลายก็คือไม่จำเป็นต้องเท่ากัน หยดใหญ่หยดเล็ก หยดกลาง เอาให้ทั่วกล่องเลย แต่ของพี่โตเดี๋ยวอันนี้ขอเป็นปิดจากด้านหน้าแล้วกันนะครับพี่โตจะลากเส้นนะครับด้านบนน้องๆอาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้ ลากเส้นด้านล่างอันนี้แล้วแต่น้องๆเลยว่าอยากจะให้ช่องเปิดของเราใหญ่แค่ไหนด้านบนด้านล่างแล้วก็ ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งด้านข้างเนี่ยเราอยากจะให้เปิดแนวไหน ก็แล้วแต่น้องๆเลยเราจะตัดตามเส้นนี้ เดี๋ยวระบายสีกันดีกว่า สีที่ใช้วันนี้นะครับสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกก็ได้นะครับสีชมพูอ่อนใส่สีแดงแค่หนึ่งแล้วก็เป็นสีขาวสองครับ ตรงนี้เป็นแค่ตัวอย่างลวดลายนะครับน้องๆอยากจะใส่ลายอื่นๆเพิ่มเติมหรือว่าจะทำเป็น แนวหยดแบบนี้เนี่ยสองชั้นก็ได้ เอาละอันนี้ตัวทำให้ดู ด้านหนึ่งนะครับสีม่วงอ่อนระบายไปแบบกว้างๆเลยจริงก็ใช้ทั้งกล่องเลยเนาะน้ำเงินหนึ่งส่วนแดงหนึ่งส่วนแล้วก็ขาวสองส่วนครับ ทำให้ทั่วทั้งกล่องเลยนะครับผมรอสีแห้งนี่ครับผมสีแห้งตัดเส้นใช่ไหมตัดเส้นด้วยเส้นปากกาสีดำแล้วก็ปากกาสีแดงเพิ่มความเงางามให้ซอสของเราด้วย แต้มสีขาวอย่างที่บอกนะครับตรงนี้ ตัดช่องใช่ไหมครับฝาขวดน้ำพลาสติกถ้าฝาเดียวมันจะดูอาจจะตื้นๆไปหน่อยอยากจะเพิ่มความหนาให้หยิบจับง่ายขึ้นนะครับก็เอาเป็นสองฝาและด้านในที่มืดๆดำๆแบบนี้เนี่ยสังเกตดีๆนะครับคือพี่โตระบายสีดำเข้าไปข้างในด้วยเราก็ไประบายเพิ่มเติมอย่างเช่น เอากล่องมาคราวนี้เป็นกล่องที่ไม่เหมือนกันละเป็นกล่อง ที่เปิดฝาด้านบนคราวนี้เราจะไม่ต้องไม่ต้องทำเป็นช่องแล้วนะครับแล้วก็ทำเหมือนกันเลยลวดลายเป็นลายหยดน้ำเหมือนกัน ระบายแบบเร็วๆเพื่อความรวดเร็วให้น้องๆได้เห็นกันนะครับสีเขียวครับเขียวก็เหลืองหนึ่งน้ำเงินหนึ่งได้สีเขียวพออยากจะให้เป็นเขียวอ่อนก็ใส่สีขาวเข้าไปเหมือนกันครับถ้าอยากจะให้เป็นสีเขียวอ่อนๆหน่อยเหลืองหนึ่งน้ำเงินหนึ่งขาวสองอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอยากจะให้มันไม่อ่อนมากจนเกินไปก็ขาวแค่หนึ่งก็ได้ เดี๋ยวสีแห้งก็มาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง คราวนี้นะครับสีเขียวเว้นระยะห่างระหว่างกันนี่ระหว่างสีที่ ระบายไปแล้ว กับสีที่เพิ่งระบายไปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเพิ่งเชื่อมกันเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดตรงขอบ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ตัดเส้นเก็บรายละเอียดนะครับทำให้เสร็จทั้งกล่องเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ตัดเส้นด้วยเส้นสีดำแล้วก็อันนี้เพิ่มเติมเป็นปากกาเมจิกสีเขียวสะท้อนแสงแล้วก็แตะสีขาวนะครับ ตัดกระดาษลังของเราระบายสีม่วงมาวางเป็นแบบเหมือนกับแท่นวางของอย่างนี้ทากาวแปะเข้าไป อาจจะมีพื้นที่เหลือๆหน่อยแก้วกระดาษตรงนี้นะครับที่เป็นต้นแบบเนี่ยพี่ตัวจะเอาไประบายสีแต่งลวดลาย สลับสีไปมา โอเคเสร็จเรียบร้อยครับคราวนี้ก็ เอามาวางข้างหน้า แล้วก็ทำมาเพิ่มอีกสักสองแก้วเป็นสีอื่นบ้าง จัดวางให้ตรงๆกันเป็นเหมือนกับ ช่องใส่ของด้านหน้าอีกสามช่องเลย โอเค เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากกล่องลังเหลือใช้ มาจากการช้อปปิ้งออนไลน์เศษแก้วพลาสติกที่ไปกินชานมไข่มุกทำความสะอาดให้เรียบร้อย ออกแบบตกแต่งลวดลายก็ได้กล่องเก็บของที่ มีหลากหลายวิธีการใช้งานและ สวยงามแต่นี่รู้เลยว่าถ้าเกิดใครเห็นกล่องแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับไปบ้านเพื่อนไปที่ไหนก็ตามเห็นกล่องอย่างนี้ สมาชิกชาวสอนศิลป์แน่นอนนี่ไม่ธรรมดาทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดพี่โจด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปใครที่ทำลายแบบนี้เนี่ย แล้วมีหลายๆชั้นน่ะจะยิ่งสวยนะแล้วที่เป็นเจ็ดชั้นสีลุ้งเนี่ยรอติดตามเลยว่ามีน้องๆคนไหนจะทำหรือเปล่า อยากดูอยากดู รีบส่งมาครับ